สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงทั้งใจละอ่อนคนเฒ่าผมชื่อจริยะขอใจไปที่ไหนผมเป็นคนไทยใจไกลหมดเสียง เพิ่นว่าผมเป็นฝรั่งบ่เถียงเพราะว่าสำเนียงว่าอย่างนั้น เขาเป็นฝรั่งคนเมืองด้วยกันมันบ่สำคัญแม่นกว่าพี่น้อง
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เสียงแว่ววังเวงหวีดหวิวแผ่ว
ผมก็อยู่เชียงใหม่ก็46 ปีแล้วครับตอนนั้นสอนที่วิทยาลัยพระคริสตธรรมซึ่งบัดนี้เป็นพายัพ ตอนเวลาว่างผมก็นั่งรถไป บ้านนอกบ้านนาเสาะหา นักดนตรีพื้นเมือง ตามชนบท ได้ปะหลายคน ดนตรีหลายชนิดพิณเปียะ สีสล้อเป่าแคน นั่นอย่างเป่าปี
ดนตรีพื้นเมืองตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาที่สำคัญคือมันเปลี่ยนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านในที่นี้หมายความว่า 2482 เนี่ยเจ้าหลวงสุดท้ายสิ้นไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักดนตรีในคุ้มเนี่ยก็ได้มาเจอกับชาวบ้านนักดนตรีชาวบ้านมันเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันนะครับข้อมูลเหมือนนั้นเป็นข้อมูลที่นักดนตรีไทยบอกฮู้จากการศึกษาของแกเนี่ยก็ได้พบว่าดนตรีล้านนาเนี่ยมันบ่ถูก หยิบใช้ไปโดยชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ว่ามันเป็นดนตรีของประชาชนทั่วไปบอกว่าจะ มีตำแหน่งแห่งที่ในสังคมจะใดตั้งแต่เจ้าบ้านไปถึงตุ๊เจ้าไปจนถึงเจ้าอย่างเงี้ยนะครับคือใช้ดนตรีในลักษณะเดียวกันนะครับซึ่งแตกต่างจากสังคมที่อื่น บางสังคมอาจจะมีคลาสของดนตรีที่แตกต่างกันอย่างนี้เป็นต้นครับ
นั่นคือเสียงซึงจากลุงตาคำจากโลกอันมืดด
คือลุงตาคำเนี่ยเป็นนักดีดซึงที่ปัจจุบันเขาหาคนดีดซึงอย่างนี้ไปได้แล้วนะครับก็คือว่าดีดไปโตยสามารถซอไปโตยได้สามารถจอยไปโตยได้ทั้งที่ว่าตาบอดนะครับทั้งสองข้างคือแสดงว่าแกมีปฏิภาณกวีในการที่แกจะจำจดจำซึ่งลุงตาคำเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้จรัญมโนเพชรเนาะที่ว่าเอามาทำเป็นเพลงลุงตาคำนั่นเองครับ
เล่นลอย สองกูสร้าง ลงจากจ้างถิ่นต้องเดินเตียว หมอจะเข้า
ถึงวันนี้พ่อครูยังเป่าแคนได้อยู่มั้งครับ
อ๋อ เป่าได้แต่มันก็เป็นเพลง
<laughs> ครับ
โอ้เป่าแคนนี่ ก็เป่าได้ครับแต่มันบักแวนอย่างเปิ้น
คือเปิ้นมาพร้อมกับเครื่องบันทึกเสียง แล้วก็มีกล้องถ่ายหนัง ซึ่งข้อมูลในยุคนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเขาบ่ได้มีการบันทึกไว้อย่างเป็นวิชาการเนี่ยในสมัยก่อนบ่มีเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าข้อมูลของอาจารย์พ่อครูเจอรัลเนี่ยเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่เคยบันทึกมาในประวัติศาสตร์ล้านนา
I went to Thailand to teach music, but when I came back home, I thought that I had learned more than I had taught. I've learned so much, and I'm so grateful. รู้สึกขอบคุณ รู้สึกอุ่นใจ ที่ได้รับ พร ทางดนตรีจากคนไทย
ครับ
And so ฐานข้อมูล ที่จะปิกบ้านแล้วก็มี ซีดี152แผ่น
ครับ
แต่ว่า ผมได้ใส่คอมพิวเตอร์ไว้ทั้งหมดนั้น142แผ่น ก็อยู่ในเนี่ย
ครับ ครับ
ใน flash drive เนี่ยทั้งหมด มี 1,400 กว่าเพลง
ครับ แกก็ คือไปพักที่บ้านแกเลยนะครับก็คงจะได้สนทนาเรื่องดนตรีแล้วก็จะรับมอบข้อมูลดนตรีที่บ้านแกครับตลอดจนเป็นไฟล์ original ของแกครับที่แกจะมอบให้ตัวเป็นเอกสารเป็นใบๆอย่างเงี้ยที่บันทึกสนามข้อมูลที่ได้มาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับข้อแรกคือเขาจะมาศึกษามาจัดกระทำก่อนว่ามันมีกลุ่มใดกลุ่มใดบ้างเป็นจ้อยเป็นซอเป็นข้าวอย่างนี้นะครับเขาจะแบ่งกลุ่มกันก่อนและทีนี้ ขั้นที่2ที่จะเนี่ยก็คือว่าเขาจะสัมมนาเกี่ยวกับข้อมูลหมู่นี้นะครับอันสุดท้ายก็คือว่าเขาจะ ทำออนไลน์ database ครับก็คือว่าเป็นฐานข้อมูลที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ
รู้สึกมันเหมือน time machine นะฮะคือเราจะได้หันข้อมูลแต่บ่ถูกการปรุงแต่งเลยของเมื่อ 40 กว่าปีก่อนเนี่ยก็ตื่นเต้นว่ามันจะเป็นอย่างไร ครับคือระหว่างที่ ล้านนาปัจจุบันมันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยเรามีหลักยึดอยู่อันนึงว่า40 กว่าปีก่อนมันเคยเป็นอย่างอี้เนอร์เนี่ย
หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้ว นักดนตรีสมัยใหม่จะได้ใช้
ครับ
เป็นประโยชน์เพื่อเข้าใจความหลังของดนตรีพื้นเมือง